เราจะไปดู เอ่อ ต้นน้ำของน้ำตกกันครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นน้ำของน้ำตกสายนี้ครับ ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา เดินไปทางไหนเนี่ย โอ้โห ไปฮะ โอ้ย ตามหาต้นน้ำกัน นี่ต้นประดู่ครับ ไม่ใช่ต้นน้ำ นี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ หนึ่งร้อยเมตร เส้นทางที่เราจะไป อุ้ย เหี้ยอะไรตก อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ถึงหนึ่งกิโลเมตรครับ บรรยากาศ เขียวๆ ขาวๆ ดำๆ แดงๆ แบตจะหมด เดี๋ยวใกล้ถึงจะถ่ายให้ดูอีก คิดว่าน่าจะใกล้ถึงต้นน้ำแล้ว ใกล้แล้ว เรากำลังจะถึงต้นน้ำแล้ว ต้นน้ำก็คือตรงนี้นี่เอง นี่ต้นน้ำ นี่ ซึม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 มันตรงนี้ฮะ นี่แหละต้นน้ำ หมดแล้ว ไม่มีน้ำแล้ว มีแต่วิวสวย เอาไม่เดินอีก ป่าเบญจพรรณ หินก้อนนั้นน่าจะเป็นหินที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะ อุ้ย นี่ถ้าฝนไม่ตกจะปีนขึ้นไปให้ดูครับ ฝนตกอันตรายครับ ไอ้อย่างใหญ่ อันนี้ป่าไผ่ ตอนนี้เรากำลังจะไปอยู่จุด พื้นดินที่สูงที่สุด ในอุทยานแห่งชาติภูแลนคาครับ นั่นก็คือ ไม่ใช่ตรงนี้ แต่เป็นตรงนู้น โอ้โห บริเวณแถวนี้คาดว่า ก็จะถึงจุดสุดยอดของอุทยานแห่งชาติภูแลนคา จุดสูงสุด หรือเปล่า หรือมีอีก เหมือนจะมีไปอีกครับ เดี๋ยวเราไปดูวิว โอ้ยไอ้เหี้ย ระวังอันนี้ด้วยนะครับ ลาก ลากภูป่า วิ่งมีไปอีกครับ เดี๋ยวเรามาดูผาตรงนี้ คือ เดิม มาถึงแล้วนะครับ ผากล้วยไม้ผาที่สูงที่สุดในภูแลนคา อันนี้สูงสุดของจริง ไปดูกัน โอ้โห ขึ้นไงเนี่ย เนี่ยมันนี่ มีน้ำตกน้อย ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไม่เห็นวิวอะไรเลย แหม